เดี๋ยวเราก็จะไป ชมแปลงพ่อนิรันดร์นะครับ จากที่พ่อเขาบอกว่าปีนี้สิ่งที่ พ่อเน้นก็คือว่า สภาพต้นของพ่อประเมินสภาพแล้วใบดูดีมากเลย พ่อก็เลยจะงดการ ทำใบให้มันดีมากกว่านี้ พูดง่ายลดการใช้กลุ่มไนโตรเจน รวมถึง อินทรีย์วัตถุ ที่จะใส่ลงไปเนี่ย พ่อก็บอกของพ่อน่าจะ drop drop ลงมาหน่อยนึงลดลงมาหน่อยนึงเพราะว่า ต้นมันสมบูรณ์เกินไปมันจะออกดอกยาก อันนี้อยากให้เพื่อนชาวสวนนะครับ ลองพิจารณานำไปปรับใช้ตามความเหมาะสมเพราะไม่งั้นเนี่ย เราก็จะ มีปัญหาเรื่องการออกดอก คือต้นทุเรียนนะครับ สมบูรณ์มากก็ไม่ดี สมบูรณ์น้อยก็ไม่ได้ เพราะนั้นการประเมินสภาพต้น เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ
ตอนเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องรากของต้นเน่าอะ ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่พออยู่ใน อยู่ในหัวพ่อเนี่ย
อืม
ทุกอย่างทำอะไรก็คือนึกแต่รากลำต้นเน่า
ค่ะ
สำคัญเป็นอันดับหนึ่ง
อืม เนาะ
<laughs> อย่าลืมเรื่องนี้อย่าเพลินเรื่องอื่น <laughs>
อืม
เนี่ยพยายามดูเนี่ยพอแหวกโคนหมดเลยให้ให้ให้น้องๆเด็กๆเขาแหวกโคนหมดเลย
แหวกโคนเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทไหมพ่อ
เพื่อ
อืม
อากาศถ่ายเท
ลดความชื้น
ลดความชื้น
อืม
โอ้โหใบของพ่อนี่อย่างที่พ่อบอกจริงเนาะปีนี้พอ ใบมันจะดีเกินไปแล้วใช่ไหมพ่อ
<chuckles> ดี
ใช่จึงต้องเบรกหน่อยอย่างที่พูดเมื่อกี้
ครับ
มันต้องเบรกต้องเบรกคือปีนี้ไม่ลงขี้เถ้าแกลบนะ
ครับ
ดินก็ไม่ได้ใส่นะแปลงเนี้ย
อืม แต่ดูรากพ่อ รากพ่อเดินดีด้วยนั่นน่ะ
พอใบมันขยับปั๊บมันก็เดินนี่
ใช่
ครับ
ถ้ารากขาวอ่ะใบก็ขยับแหละ
ครับ
อืม
เนี่ยหัวน้ำพ่อเนี่ยไก่ติดต้นนิดเดียวแต่แรงดันมันพอไงพยายาม
อ๋อครับ
อ๋อ ก็เลยไปนู่นได้แล้วนะอืม
แรงดันมันพอ
อืม เพราะนั้น
แต่แต่พ่อชอบหัวแคบเพราะเวลาทำงานแล้วไม่เคยจะไม่เกะกะ
พ่อก็ตัดหญ้าอยู่ไงอ่า
ตัดหญ้า
ครับ
เข้าถึงโคนเลย
ค่ะ
อืมเอ๊ะคันนี้ไอ้หัวแขนพอเนี่ยวิธีการติดตั้งของพอเนี่ยดูเทคนิคของพอคือเอาหัวออกใช่ไหม ดูเนี่ยว่าว่าเอาพอไม่ให้มันไปโดนต้นเนาะ เวลา
ห่วงเนี่ยมันช่วยได้
ครับ
อืม ช่วยได้ระดับหนึ่ง
คือคือคือมันช่วยได้หนึ่งน้ำมันจะแหวก มันจะโดนไม่มากอ่ะ
อ่า
ครับ
มันก็ไปอย่างนี้อย่างนี้อืม
เออยิงยิงยิงไกลมันก็ยิงกว้างอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีหลายส่วนเข้าไปซื้อไอ้ที่บังมาเลยนะพ่อ เออ
แต่พอเลือกที่จะใช้ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
พอจะบิดเข้าหาต้นหมด
อืม
อ่าครับนี่ดูวิธีการติดตั้งครับ
อืม
เข้าหาต้นหมดเลย ไหนมาฟังพอประเมินใบของพอหน่อยนี่ว่าระดับใบแบบนี้เป็นยังไงบ้างพอ
ก็หลังจากตัดลูกเสร็จแล้วใบยูภาพนี้ก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้
พ่อเดี๋ยวถ้าใบนี้มาอีกนี่ เต็มอีกนี่ อืม ต้องเบรกใช่ไหมที่พ่อว่า นี่มันมันเดินหมดแล้ว
ไม่ส่งไม่สนับสนุนมากอ่ะ
อ่าหนุน
ดูแลแค่แมลงกับจุดสนิมจุดสลายพอ
ก็นี่
ไม่สนับสนุนอ่ะ
ใบพ่อเดินมาก
ใบกริบจริงๆ
พ่อก็ใส่แต่อะไรนะโดโลไมต์
ครับ
ตัวละสองโล
ค่ะ
ตัวละสองโลเลยอะใส่ไปนานยังพ่อ
ใส่ไปได้สิบวัน
สิบวันละโอ้โดโลไมต์สองโล
แล้วพ่อค่อยใส่ปุ๋ยตามใช่ไหม
ครับ อืม
อืมอืมใบดีใบดี นี่หลังตัดลูกใบ มีเลยแล้วก็
จำนวนกับสีถือว่าใช้ได้
ค่ะค่ะ
จำนวนกับสีอ่ะ
ปริมาณ
นี่ไงทุเรียนต้นนี้ยอดมันหัก เอ่อด้วงด้วงกินแล้วตัดยอดมัน อ่านี่ กิ่งเนี้ยมันไหล
ค่ะ
มันไหลพ่อก็ตัดตัดข้างพอตัดแล้วเกิดไอ้นี่ไงนี่นี่อุ้ย
โอ้พ่อระวัง
อุ้ย <laughs> กิ่งแห้ง
ค่ะ
เอ๊ะมันจะเป็นกระโดง
มันก็ตัวนี้ก็จะตั้งขึ้นแทน
จะตั้งขึ้นอืมกระโดงเนี่ยนี่นี่นี่ยักษ์ยักษ์เนี่ยพอตัดปั๊บตัดปลายเนี่ย
อืม
แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
เนี่ยเนี่ยนี่ต้นนี่มียอดคุมต้นแดดกิ่งแห้งแบบนี้
ไหนเลย
ฝากบอกเพื่อนชาวสวนนะตอนเนี้ยตรวจโคนเน่าแล้วก็ตรวจด้วงด้วยนะแงนดูด้วงด้วยมีด้วงทุกสวน
อืม
เป็นฤดูของเขา
ค่ะ
มีด้วง ให้ค่าหวยให้ค่าหัวกับคนงานในสวนอ่ะตัวละสิบบาทอะไรก็ว่าไป
ตัวละสิบบาทเลยอะ
อ่า โอ้ยคุ้มแหมตัวละสิบบาทเนี่ย
อืม ด ดวงนี่มันววิธีการหาตัวมันหาไงพ่ออย่างนั้นอ่ะ
ก็ขี้
คุยคุยคุย
โอ้ครับ
ขี้ใหญ่
อืม
อืมครับ
ขี้ใหญ่เนี่ยก้มดูเลยเนี่ยขี้นี่นี่อันนี้ขี้เก่าเนี่ย
เห็นร่องรอยไหม เออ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 คุยคุยเนี่ย
นี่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 ขี้
อืมโอ้เนี่ยละ
นี่ขี้ด้วงเนี่ย
อืม
โอ้นี่
ด้วงหนวดยาวอ่ะ
โอ้นี่คือเคลียร์ดวงเนี่ยนะ
อืม ถ้าหาตัวไม่เจอ เจาะเจาะฟันฟันแล้วก็เชลได้ฉีด
อืม
เออ ถ้าหาตัวเจอแต่แต่บางทีอ่ะ ไอ้ที่มันควันหลอบเนี่ยนะแล้วชาวสวนเอามีดไปเที่ยวตามตามตามเนี่ยบางทีเปลือกที่มันยังอยู่เนี่ย
ค่ะ
สะพานยังอยู่อ่ะ
อืม
ถึงมันจะเป็นไม้แผ่นเดียวแต่มันเดินข้ามได้นะถออาหารไปได้นะเปรียบชาวสวนเราเอามีดฟันกันนะเกลี้ยงเลยแล้วสุดท้ายยอดแห้งตาย
อืม
เพราะนั้นอย่าไปกวน
อย่าไปกว้าง
รอบต้น
มันไปควันรอบ
วิธีดูคือดีด
อ่า
ดีด ดูขี้ดูสีขี้ถ้าขี้ใหม่ๆถ้าขี้ใหม่ๆขาวๆอ่ะ
อืม
มันคือตัวมันอยู่แถบนั้นนะ
อืม
แต่บางทีหาตัวไม่เจอรู้เปล่าเจาะเข้าเนื้อไม้ไปเลย
อืม
อันนี้ต้องเฉียวได้แล้ว
และเทคนิคการดูโรคหลักหนาวขนเน่ายังง่ายอ่ะพ่อ
อย่างง่ายเหรอถ้าคนไทยเดินปนอยู่กับคนแอฟริกาล่ะ เนี่ยใบมันจะมีถึงมันเขียว
ความไม่สดใสมัน
ดูฟาร์มไม่สดใส
อืม
อ่ะตอนนี้ใบใบใบจางใบซีดตอนนี้แต่ใบอ่อนเดินได้โอเค
อ่า
ไม่มีปัญหา
ค่ะค่ะ
แต่อย่าอย่าลืมนะคำว่ามีมันอาจจะซ่อนแผลอยู่คอดินประมาณสัก นิ้วครึ่งนิ้วเซนของเซนเนี่ยอาจเป็นไปได้นะ
อืม
เพราะนั้นวิธีที่ดีคือตอนเช้าๆสำรวจตรวจ แล้วเดี๋ยวนี้เราจะไม่เคยพบไฟท็อประบาดเดเออเชื้อเดินสูงอย่างนี้ละ
ค่ะ
เราจะเจอไม่เห็นแผลแต่ว่าใบเหลืองให้ขุดลงไปดูในดินประมาณสักสองสามนิ้วแล้วเอาปลายมีดจิกดูถ้าจิกแล้ว
อืม อืม
เนื้อเปลือกยังขาวๆอ่ะอันนั้นโอเคแต่ถ้าจิกแล้วเป็นสีน้ำตาลอ่ะคว้านเลย <laughs> ทำแผลเลย
อื ม ค่ะ
ทำแผลเลย ใช้ฟอกกี้ฉีดหรือว่าจะใช้บัวลายก็แล้วแต่ สลับหมุนยาโปพาโมคาบโปพาโมคาบไดเมโทมอฟสลับ
อืม
อีกตัวหนึ่งอะไร ไพลาโค
อา
ขออภัยแล้วก็สโตบิน
เออไพลาโคตรงนี้ได้
ค่ะ
ครับ
แต่ทำเมตาเล็กซิลไม่แนะนำแล้ว
ครับ มันเดือ
เก่า เก่ามากร้อนด้วย
มันเก่ามาก
มันร้อน
เราร้อนมากนี่ใช่ไหม
ร้อนร้อน
อืม
ก็เคยเคยทำมะละกอมะละกอแห้งเลยนะ
โอ้ครับ
<laughs> ร้อนร้อน
ร้อนร้อน
โดนเปลือกทุเรียนนั้นเปลือกทุเรียนนี่แห้งเลยนะไม่ได้ตายก็ช่วยท็อปหรอกตายก็เมทาเล็กซิลแหละ
พอแล้ว พอยังแค่หลักการหลังจากตัดลูกเสร็จแล้วพออินเจกสักหนึ่งเข็มถูกต้นไหม
อันเนี้ยเดี๋ยวใบใบชุดนี้เพนะ
ครับ
ครั้งหนึ่ง
อืมนี่เนาะ
ครับ
อ่า
ในชุด
เดี๋ยวให้ให้เขาออกก่อนเพราะว่าถ้าถ้าเรา inject ตอนนี้บล็อก
ค่ะ
พอใช้อะไรอินเจกนะ
ใช้ฟอสฟอรัส acid
ฟอส
ยังไงได้พอบอกบอกว่าต้องปล่อยให้ใบมันเพก่อน
เพก่อนให้ให้เขาออกก่อน
นี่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 
ครับ
ให้เขาคลอดให้ให้เขาผ่านระยะนี้ไปอีก
นี่นี่นี่ นี่ นี่
ถ้านับเป็นวันก็จากนี้ไปก็อีกราวๆถึงยี่สิบวันอ่ะ
ครับ
อืม
เข้าระยะใบ ใบใบกลางอ่ะ
ใบกลาง
ใบเริ่มกลางอ่ะ
ครับตอนนี้ไปใช้เดบล็อก
บล็อกบล็อก
เดี๋ยวบล็อก
มีส่วนมีส่วน มีส่วนบล็อก มันไปชะงักได้เหมือนกัน
หลักการพอปีนี้ยังเหมือนปีแล้วในเรื่องของการอินเจก สักหนึ่งรอบ
ทำทุกปีแหละ
ปีใช่ไหม
ปีปีละสองครั้งต้นฝนกับปลายฝน
ครับ อันนี้ถือว่าพอตัดแต่งเรียบร้อยยัง
ยางก็ตัดลูกเพิ่งหมดไปเมื่อสี่วันที่แล้ว
โอ้ครับ
เพิ่งหมดไปสี่วันที่แล้ว
เออแล้วแผนปีนี้ของพอเนี่ยพอจะทำสักขนาดไหนได้
เออ
ตัดสักขนาดไหน
ตัดแต่งกิ่งกันเลย
ครับ
เยอะไหมสัก
เอ่อถ้าปีที่แล้วสิบปีนี้เหลือราวหก
อ๋อ
เพื่อ หนึ่งเขาเริ่มจะมีมีลูกแล้วเนาะเขาเริ่มจะมีลูกแล้วแล้วเราก็ตัดมากิ่งพอจะเหลือไม่มากหรือก็แค่เฉลี่ยสิบเจ็ดถึงยี่สิบสองกิ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะเอาแค่กิ่งเป็นโรคกิ่งทับซ้อน
อืม
เท่านั้นแหละ ถ้าตัดรุนแรงใบก็รุนแรงใบก็ใบก็ออกยาวเยอะ
ครับ
นี่นะพ่อเนาะ
มันก็โป่งในระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
ดูทรงต้นเขาโป่งดีจริงๆครับ
อ่าดูดูกิ่งดิ กิ่งใหญ่มากนะคะ
กิ่งใหญ่
อ่า
ต้นโตกิ่งใหญ่ใบ
อืม
พี่ยามนี่
สมบูรณ์
อืม
พี่ยาม ชาวสวนที่เราสวนมากนะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าณวันนี้ตัดแต่งกิ่งกันนะกิ่งนี้เขาก็จะเอาออก
ครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเอากิ่งนี้ออกเนี่ย
มันก็จะเหลาเกินไปไหม
เกิดการกว้าง
ก็
ครับกว้างเกินไป
ถามว่าตอนเนี้ยพอเนี่ยกลัวทุเรียนต้นกว้างต้นกว้างนำไปสู่การทึบ
อืม
ตอนเนี้ยเขาเขาหกปีเจ็ดปีแล้วเนี่ย สิ่งที่พอต้องการก็คือต้องการทำให้ต้นเนี่ยกว้างช้าที่สุด เพราะนั้นการตัดตรงนี้ออกเหลาออกเนี่ย มันจะทำให้ทุเรียนเนี่ยกว้างเร็ว
เพราะฉะนั้นพอจะ รักษากิ่งแบบนี้ไว้เลย
แล้วพื้นที่ตรงนี้ออกดอกรุ่นเละออกดอกง่ายกว่าเขา
ครับ
เนี่ยระยะนี้ออกดอกง่ายกว่าเขา
แต่ตัดมาก็จะเลื้อยนะพ่อเนาะ
อืมตัดมากก็จะเลื้อย